เมื่อชีวิตจริงคือความฝัน แล้วความฝันกลับกลายเป็นชีวิตจริง แล้วอะไรคือความจริงกันแน่ เรื่องราวของผู้กองตำรวจคนหนึ่ง ผู้ซึ่งได้รับหน้าที่มาสอบสวนในคดีไฟไหม้บ้านของคู่สามีภรรยา ที่ทั้งสองคนถูกไฟคลอกตายในบ้านหลังนี้อย่างน่าสยดสยอง แต่เมื่อสืบเรื่องราวไปมากลับพบอะไรที่น่าแปลกประหลาด โดยสามีภรรยาคู่นี้ คนที่เป็นภรรยานั้นเป็นโรคประหลาดที่ตอนกลางคืนเธอจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเธอในทุกๆ คืน ราวกับว่าเธอนั้นโดนผีสิง โดยเรื่องราวของผู้กองตำรวจคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วอะไรคือความจริงกันแน่ ก็สามารถไปติดตามได้ในเรื่อง Me and Me กันได้เลยครับ โดยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหนัง ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของซูชอกชายผู้เป็นครูประจำโรงเรียนแห่งหนึ่ง โดยซูชอกได้แต่งงาน และมีภรรยาคนหนึ่งที่ชื่อว่าอียอง ทั้งสองคนเป็นคู่รักที่รักกันมาก และดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอด แต่ว่าอียองนั้นมีความพิเศษอะไรบางอย่างที่คนภายนอกนั้นคาดไม่ถึง พอตกกลางคืนซูชอกก็ได้ลงมือทำอาหารให้อียองกิน และเขาก็ได้เล่าให้อียองฟังว่า เมื่อก่อนที่บ้านของเขานั้นยากจนและก็ลำบากมาก แม่ของเขาจึงต้องประหยัดเงิน แต่ก็ยังสามารถเลี้ยงดูเขามาจนโตได้ขนาดนี้ ซึ่งเขานั้นก็เสียใจที่ยังไม่ได้ขอบคุณและขอโทษแม่ของเขาเลย ที่ลำบากเลี้ยงเขามา แม่ของเขาก็ได้ตายจากเขาไปซะก่อน ซูชอกเล่าให้อียองฟังทั้งน้ำตา แต่ทันใดนั้นจู่ๆอียองก็เรียกชื่อซูฮอกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เหมือนกับแม่ของเขาเปี๊ยบซูฮอกได้ยินจึงถามกลับไปทันทีว่านี่ใช่แม่ของเขาหรือเปล่า อียองก็ตอบว่าใช่ที่ได้มีโอกาสพูดคุยและขอบคุณขอโทษแม่ของเขา และนี่คือความแปลกประหลาดที่อียองนั้นเป็นอยู่ โดยเธอจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นในตอนกลางคืนในทุกๆ คืน ราวกับว่าเธอนั้นโดนผีสิง โดยเธอนั้นป่วยเป็นโรคนี้มานานแล้ว ซึ่งอูชอกก็รับรู้และยอมรับในสิ่งที่ภรรยาของตัวเองเป็น และไม่เคยที่จะรังเกียจหรือมองว่าเธอนั้นแปลกประหลาดเลย และถึงแม้ว่าอียองจะเป็นแบบนั้น เขายังได้พาเธอมาอยู่ที่ต่างจังหวัดและยังปลูกบ้านที่อยู่ห่างไกลจากบ้านหลังอื่นในหมู่บ้าน เพื่อความเงียบสงบให้กับเธออีกด้วย และซูฮอกก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นความลำบากอะไร อียองนั้นรู้สึกดีปนรู้สึกผิดที่ทำให้สามีของเธอต้องลำบากเพื่อเธอแบบนี้ โดยในตอนกลางวันนั้นอียองก็เป็นคนธรรมดาปกติทั่วไป โดยวันนี้เธอได้ไปคลาสสอนถักไหมพรมที่ทางหมู่บ้านได้จ้างครูสอนมาให้กับเหล่าบรรดาแม่บ้าน แต่ก็ไม่มีแม่บ้านคนไหนว่างมาเรียนเลย ยกเว้นแค่อียองคนเดียว ซึ่งอียองก็ถักไหมพรมออกมาได้ดีมาก จนคุณครูต้องเอ่ยปากชมว่าเธอนั้นมีพรสวรรค์เรื่องการถักไหมพรมราวกับเซียนถักไหมพรมที่เข้าสิงเธอเลยนะอียองที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มเจือนๆเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าเกิดว่าคืนไหนได้มีผีเซียนถักไหมพรมมาเข้าสิงเธอ เธอก็สามารถถักไหมพรมได้เร็ว และก็สวยงามมากเป็นพิเศษจริงๆ หลังจากนั้นในตอนกลางคืนอียองกับซูฮอกก็ได้อยู่บ้านกันแบบปกติ แต่ซูฮอกก็ได้พูดกับอียองว่าเราควรจะมีลูกกันนะ ซึ่งการมีลูกนั้นคือสิ่งที่ซูฮอกปรารถนามาโดยตลอด แต่อียองกลับปฏิเสธการมีลูก เพราะเธอนั้นไม่อยากจะให้ลูกของเธอมาเห็นพฤติกรรมแปลกประหลาดของเธอ และเธอก็รู้สึกผิดอย่างมากที่ไม่สามารถมีลูกให้กับซูฮอกได้ตามที่เขานั้นต้องการ ซูฮอกนั้นเข้าใจอียองดี เขาจึงได้พูดติดตลกออกมาว่า ถ้าไม่ยอมมีลูกกับเขาเทพแห่งการเจริญพันธุ์จะโกรธเอาได้นะ และเขาก็ได้ทำท่าทางตลกเป็นการปลอบใจไม่ให้อียองเศร้า แต่จู่ จู่ๆอียองก็ทำเสียงห้าวและพูดกับซูฮยอกว่าใครเขาทำมุกตลกห่วยๆอย่างนั้นการที่เล่นตลกที่แท้จริงมันต้องอย่างนี้และอียองก็ได้เล่นตลกให้ซูฮยอกดูซูฮยอกถามว่านี่เป็นใครกันอียองก็ได้ตอบออกมาว่าเขานั้นคือราชาตลกอีจูอิลซึ่งในตอนนี้เหมือนว่าผีราชาตลกจะเข้าสิงอียองอยู่ซูฮยอกกับอียองจึงได้เล่นตลกด้วยกันอย่างสนุกสนานกัน2คนแต่ว่าในตอนนั้นแฮกยุนเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็ได้มาที่บ้านของซูฮยอกเพื่อที่จะเอามะเขือเทศมาให้เขาเขาไม่ได้เข้าไปในบ้านของซูฮยอกแต่ว่าได้ยินเสียงซูฮยอกกับอียองกำลังเล่นตลกด้วยกันอยู่และเขาก็เห็นว่าอียองนั้นมีท่าทางแปลกเหมือนกับไม่ใช่อียองเลยเขาจึงไม่กล้าที่จะเคาะประตูเรียกก่อนที่จะเดินออกจากบ้านไปโดยทำท่าทีว่าเขานั้นไม่ได้มาที่นี่พอถึงตอนเช้าซูฮยอกก็ออกไปสอนนักเรียนตามปกติแต่ก็ได้มีนักเรียนชายคนหนึ่งเข้ามาคุยกับเขาโดยนักเรียนชายคนนี้มีชื่อว่าจินคิวซึ่งก็เป็นลูกชายของแฮกยุนที่มาที่บ้านของซูฮยอกเมื่อวานนี้เองโดยจินคิวได้ถามซูฮยอกว่าซูฮยอกนั้นเป็นคนแปลกๆหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อคืนพ่อเขามาถามเขาว่าซูฮยอกตอนที่อยู่ที่โรงเรียนนั้นทำอะไรแปลกๆหรือเปล่าแล้วจินคิวก็ยังถามอีกว่าคนที่ชื่ออีจูอิลนั้นคือใครซูฮยอกได้ฟังแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าแฮกยุนได้มาที่บ้านของเขาเมื่อคืนและเห็นเหตุการณ์ที่อียองเปลี่ยนเป็นคนอื่นจนได้หลังจากนั้นในตอนบ่ายอียองก็ได้เดินจูงจักรยานที่ล้มรั่วกลับมาที่บ้านซึ่งแฮกยุนนั้นได้ขับรถผ่านมาพอดีจึงอาสาที่จะเอารถจักรยานไปซ่อมในเมืองให้โดยแฮกยุนก็ได้บอกว่าเขาจะเอาจักรยานของอียองไปซ่อมและจะเอากลับมาคืนให้ในตอนกลางคืนแต่ซูฮยอกก็บอกว่ายังไม่ต้องมาในคืนนี้ให้เขาเอามาคืนในตอนเช้าทีเดียวเลยดีกว่าเพราะซูฮยอกไม่อยากให้แฮกยุนมาเห็นตอนที่อียองกำลังมีอาการแปลกๆอีกและซูฮยอกก็ได้ถามแฮกยุนออกไปตรงๆว่าเมื่อคืนได้มาที่บ้านของเขาหรือเปล่าแต่แฮกยุนก็ตีหน้าซื่อแล้วบอกว่าเขานั้นไม่ได้ไปแต่พอตกกลางคืนแฮกยุนที่อยากรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเขาจึงเอาจักรยานที่ซ่อมเสร็จแล้วไปคืนที่บ้านของซูฮยอกพร้อมกับแอบฟังที่ประตูด้วยว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่จู่ๆอียองก็เปิดประตูออกมาและจับตัวเขาทุ่มลงกับพื้นอย่างรุนแรงอียองได้ใช้วิชาสุดเทพเล่นงานแฮกยุนซูฮยอกนั้นกลับมาที่บ้านพอดีและก็เห็นแฮกยุนกำลังโดนอียองเล่นงานอยู่เขาจึงรีบเข้าไปช่วยซูฮยอกพยายามอธิบายให้แฮกยุนรู้ว่าสิ่งที่อียองทำกับเขานั้นไม่ใช่ตัวเธอเองที่เป็นคนทำแต่น่าจะเป็นผีของนักยูโดไม่ก็นักเทควันโดสักคนหนึ่งแต่แฮกยุนนั้นก็ตกใจกลัวมากจนไม่ได้รับฟังอะไรและก็รีบขึ้นรถกลับบ้านไปในทันทีซูฮยอกนั้นได้รีบไปขวางทางรถเอาไว้และพูดให้แฮกยุนนั้นเข้าใจจนในที่สุดแฮกยุนก็ยอมเข้าใจซูฮยอกขอร้องแฮกยุนว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นในหมู่บ้านรู้เด็ดขาดแต่สุดท้ายความลับก็ไม่มีในโลกแฮกยุนนั้นได้เอาเรื่องที่เขาได้เจอไปเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟังผู้ใหญ่บ้านจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับลูกบ้านจนทำให้เรื่องนี้รู้กันเกือบจะทั้งหมู่บ้านเลยเมื่อทุกคนในหมู่บ้านได้รู้เรื่องแล้วผู้ใหญ่บ้านกับคนอื่นๆจึงได้มาหาซูฮยอกที่บ้านในตอนเย็นและก็ได้พูดคุยกับซูฮยอกโดยผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านได้พูดคุยกันและก็รู้สึกเห็นใจซูฮยอกกับอียองมากแต่พวกเขาก็กลัวว่าอียองอาจจะทำอะไรประหลาดๆจนเกิดอันตรายต่อคนอื่นได้ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่พวกเขาจึงได้แนะนำซูฮยอกว่าให้ติดประตูหน้าต่างเหล็กดัดเพื่อที่จะขังอียองเอาไว้ในบ้านในตอนกลางคืนและก็ล็อกเอาไว้โดยจะให้แฮกยุนนั้นเป็นคนเก็บกุญแจเอาไว้แล้วค่อยเอามาให้ในตอนเช้า โดยที่ไม่ให้ซูฮอกนั้นเป็นคนเก็บกุญแจเพราะกลัวเขาจะใจอ่อนสงสารอียองจนเปิดกุญแจออกมาให้ในตอนกลางคืนซึ่งทุกคนในหมู่บ้านก็ได้ลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าจะจัดการกันอย่างนี้ทุกคนจึงช่วยกันมาทำเหล็กดัดให้ที่บ้านของซูฮอกซึ่งอียองนั้นก็ได้ถามพวกเพื่อนบ้านว่าพวกเขาไม่คิดสงสัยกันเลยหรือว่าทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้แต่เพื่อนบ้านก็ต่างกระอักกระอ่วนและก็รีบทำเหล็กดัดให้เสร็จก่อนที่จะออกไปเพราะที่จริงแล้วพวกเขานั้นก็กลัวอียองเหมือนกันที่เธอนั้นเป็นอย่างนี้โดยอียองเองก็รู้สึกไม่โอเคและก็หวาดกลัวเหมือนกันที่ตัวเองจะต้องเป็นแบบนี้เพราะถ้าเลือกได้เธอก็ไม่อยากให้ตัวเองจะต้องมาเป็นแบบนี้หรอกแต่เธอก็เข้าใจเหล่าเพื่อนบ้านที่จำเป็นต้องทำอย่างนี้และยังมีน้ำใจให้เธอและซูฮอกอยู่ที่หมู่บ้านนี้ต่อโดยที่ไม่ได้ไล่พวกเขาออกไปหลังจากนั้นพอตกกลางคืนซูฮอกก็ได้พาอียองขึ้นไปอยู่ข้างบนชั้น2และเขาก็เป็นคนล็อกกุญแจเอาไว้แล้วแฮกยุนก็มารับกุญแจต่อจากซูฮอกพอถึงตอนเช้าแฮกยุนก็รีบเอากุญแจมาให้ซูฮอกเพื่อไขให้อียองออกมาซึ่งเรื่องก็เป็นอย่างนี้ทุกๆวันเรื่อยมาและทุกเช้าอียองก็จะถามว่าเมื่อคืนนั้นเธอนั้นกลายเป็นใครและเธอก็บอกซูฮอกว่าซูฮอกนั้นคงลำบากแย่เลยที่ต้องเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันแต่ซูฮอกก็บอกว่าเขานั้นไม่เคยรู้สึกลำบากเลยและเขาก็มีความสุขมากที่ได้อยู่กับอียองและก็มีกันและกันอย่างนี้ในทุกๆวันในคืนหนึ่งซูฮอกได้บอกกับแฮกยุนว่าคืนนี้เขาจะขออยู่ด้วยกับภรรยาและให้แฮกยุนนั้นเป็นคนล็อกกุญแจให้เขาทีซึ่งแฮกยุนนั้นก็ไม่เห็นด้วยที่จะทำอย่างนั้นอียองเองก็ไม่เห็นด้วยเพราะเธอกลัวว่าจะทำร้ายเขาในตอนที่เธอนั้นไม่รู้ตัวอยู่แต่ซูฮอกนั้นก็ยืนยันว่าเขาจะอยู่กับภรรยาของเขาแฮกยุนเลยต้องจำใจทำตามที่ซูฮอกร้องขอพอตกกลางคืนซูฮอกและอียองก็ได้อยู่ด้วยกันที่ชั้น2ด้านบนของบ้านโดยแฮกยุนก็ได้ล็อกกุญแจเอาไว้เรียบร้อยอียองนั้นรู้สึกดีใจมากที่สามีของเธอรักเธอมากขนาดนี้เธอได้พูดออกมาว่าชาติที่แล้วเธอทำบุญด้วยอะไรทำไมถึงได้เจอสามีที่แสนดีอย่างนี้ซูฮอกจึงได้บอกกับภรรยาของเขาว่าชาติที่แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาทำบุญด้วยอะไรจึงได้มาเจอภรรยาที่แสนน่ารักอย่างอียองทั้งคู่นั้นก็ต่างมีความสุขกันมากอียองจึงเอ่ยปากขึ้นมาประโยคที่น่าแปลกใจซึ่งเธอก็ได้บอกกับซูฮอกว่าเรามามีลูกกันไหมซูฮอกนั้นตกใจอย่างมากเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่อียองปฏิเสธเขามาโดยตลอดเขารู้สึกดีใจมากที่อียองพูดออกมาแบบนั้นจากนั้นแฮกจุนก็ได้โทรมาเช็คความเรียบร้อยกับซูฮอกซึ่งซูฮอกก็บอกว่าทุกอย่างนั้นปกติดีและเขาก็กำลังมีความสุขมากในตอนนี้พอวางสายไปแฮกยุนก็รู้สึกอิจฉาในความรักของคู่ซูฮอกกับอียองมันทำให้เขานึกถึงเพื่อนเก่าสมัยเรียนของเขาที่เขานั้นแอบชอบมาโดยตลอดแฮกยุนจึงได้ตัดสินใจโทรหาเพื่อนผู้หญิงคนนั้นและเมื่อรู้ว่าสามีของเพื่อนไม่อยู่เขาจึงชวนเธอออกมานั่งดื่มด้วยกันแต่แล้วในคืนนั้นทั้งสองคนก็กลับดื่มจนเมาจนสถานการณ์นั้นเลยเถิดถึงขั้นต้องไปเปิดห้องที่โรงแรมและก็ได้ร่วมหลับนอนด้วยกันแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในคืนนั้นจู่ๆก็ได้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรจนทำให้ไฟนั้นไหม้ที่บ้านของซูฮอกและมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ซูฮอกกับอียองนั้นถูกไฟคลอกตายภายในบ้านอย่างน่าเศร้าเพราะว่าเขาทั้งสองคนนั้นไม่สามารถออกจากประตูเหล็กดัดได้เมื่อแฮกยุนได้รู้เรื่องนั้นเขาก็ได้แต่คิดโทษตัวเองที่เขานั้นเป็นคนขังทั้งสองคนเอาไว้ในบ้านจนต้องตายอย่างทรมานอย่างนี้จากนั้นก็ได้มีผู้กองตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮยองกูซึ่งเขาก็ได้เข้ามาทำคดีไฟไหม้ที่บ้านของซูฮอกและอียองฮยองกูนั้นมาตรวจที่เกิดเหตุและก็รู้สึกประหลาดใจ กับลูกกรงเหล็กดัดที่ถูกทำขึ้นแถมลูกน้องเขายังมารายงานกับเขาอีกว่าตอนที่กู้ภัยเข้ามาช่วยนั้นก็ไม่สามารถเปิดเหล็กดัดออกได้พวกเขาจึงได้พยายามงัดเหล็กออกฮยองกูนั้นก็คิดสงสัยว่าทำไมต้องมีเหล็กดัดขังทั้งสองคนเอาไว้บนบ้านอย่างนี้ด้วยจากนั้นฮยองกูก็ได้ออกไปตรวจตามบริเวณอื่นๆและเขาก็ได้เห็นกลุ่มเพื่อนบ้านแต่พอฮยองกูมองไปที่พวกเขา พวกเขาก็ตกใจและก็พากันเดินออกไปด้วยท่าทางพิรุธหลังจากนั้นเหล่าเพื่อนบ้านและผู้ใหญ่บ้านก็ได้มารวมตัวประชุมกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยต่างคนก็ต่างโยนความผิดให้กันและกันที่เป็นต้นคิดว่าให้ทำเหล็กดัดนี้ขึ้นมาจนทำให้ซูฮยอกและอียองต้องตายอย่างนี้ต่อมาฮยองกูได้รับรายงานจากลูกน้องว่าแฮกยุนและผู้ใหญ่บ้านเป็นคนโทรหาซูฮยอกเป็นคนสุดท้ายฮยองกูก็เลยได้มุ่งเป้าไปที่แฮกยุนและผู้ใหญ่บ้านเป็นพิเศษฮยองกูได้เข้าไปสอบปากคำกับคนในหมู่บ้านจนได้รู้ความจริงว่าทำไมต้องทำเหล็กดัดขึ้นมาแต่ฮยองกูนั้นไม่เชื่อว่าอียองจะมีอาการแปลกประหลาดอย่างนั้นจริงๆเพราะมันดูน่าเหลือเชื่อเกินกว่าที่จะเกิดขึ้นจริงได้ฮยองกูจึงได้สอบปากคำแฮกยุนและถามแฮกยุนว่าคืนที่เกิดเหตุเขาอยู่ที่ไหนแฮกยุนนั้นก็ได้พยายามหลีกเลี่ยงที่จะตอบเพราะเขานั้นไม่อยากบอกว่าเขานั้นอยู่ที่ไหนฮยองกูจึงบอกว่าถ้าแฮกยุนไม่ให้ความร่วมมือเขาตัวเขาเองจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยในทันทีแฮกยุนจึงต้องยอมบอกความจริงว่าคืนนั้นเขาได้ไปอยู่กับเพื่อนเก่าที่เป็นผู้หญิงที่โรงแรมซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าคายองฮยองกูได้ฟังก็ตกใจเพราะคายองนั้นเป็นชื่อของภรรยาของผู้บังคับบัญชาของเขาเขาจึงโทรไปเช็คกับผู้บังคับบัญชาว่าภรรยาของเขานั้นชื่อว่าอะไรและก็ได้คำตอบว่าเป็นชื่อเดียวกันจริงๆซึ่งแฮกยุนนั้นก็อาจจะไปมีความสัมพันธ์กับเธอจริงๆก็ได้แฮกยุนจึงมีหลักฐานว่าตัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของซูฮยอกและอียองแต่ฮยองกูนั้นก็ยังไม่เชื่อเขาอยู่ดีเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังไม่เชื่อว่าอียองจะมีอาการแปลกประหลาดและทำให้คนในหมู่บ้านนั้นต้องรวมกันขังเธอจนทำให้เธอต้องตายไปพร้อมกับสามีอย่างนี้เขานั้นคิดว่าเรื่องนี้มันจะต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรซ่อนมากกว่านั้นและอาจจะเป็นการฆาตกรรมก็เป็นไปได้หลังจากที่สอบปากคำเสร็จแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ได้เอ่ยปากชวนให้ฮยองกูนั้นไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านฮยองกูนั้นก็ปฏิเสธที่จะไปแต่ผู้ใหญ่บ้านก็คะยั้นคะยอจนฮยองกูต้องจำใจไปด้วยเมื่อไปถึงที่บ้านของผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ได้บอกว่าให้จับตัวเขาไปเลยเพราะตัวเขานั้นเป็นคนต้นคิดให้ทำเหล็กดัดขังอียองขึ้นมาฮยองกูได้ฟังผู้เฒ่าพูดก็เริ่มเชื่อแล้วว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงและก็อาจจะไม่ใช่การฆาตกรรมจากนั้นฮยองกูก็ถูกคนในหมู่บ้านนั้นคะยั้นคะยอให้ดื่มเหล้าจนเขานั้นเริ่มเมาเมื่อถึงตอนดึกเขาก็ได้ขอตัวกลับก่อนฮยองกูได้ขับผ่านบ้านของซูฮยอกและอียองที่ถูกไฟไหม้เกรียมเขาได้จอดรถและลงไปดูฮยองกูได้ยืนอยู่ที่หน้าบ้านและตะโกนออกมาด้วยความเมาว่าออกมาบอกหน่อยได้ไหมว่าเรื่องราวที่แท้จริงมันคืออะไรทันใดนั้นบ้านที่ถูกไหม้เกรียมก็กลายเป็นบ้านสภาพปกติก่อนที่จะถูกไฟไหม้ฮยองกูเห็นอย่างนั้นก็ตกใจมากว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรฮยองกูได้ลองเดินเข้าไปดูในบ้านและเขาก็ได้เห็นซูฮยอกกับอียองอยู่ในบ้านพวกเขานั้นกำลังหัวเราะด้วยกันอย่างมีความสุขและซูฮยอกและอียองก็หันมาบอกกับฮยองกูว่าพวกเขานั้นมีความสุขดีก่อนที่จะพากันจูงมือขึ้นไปบนบ้านฮยองกูเดินตามทั้งสองคนขึ้นไปแต่พอขึ้นไปถึงด้านบนสภาพบ้านก็เปลี่ยนกลับกลายเป็นบ้านที่ถูกไฟไหม้เหมือนเดิมฮยองกูนั้นงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่เขาก็คิดว่าเขานั้นคงจะเมามากจนเห็นภาพหลอนไปเองจากนั้นฮยองกูก็ได้เผลอหลับไปในบ้านหลังนี้จนถึงในตอนเช้า ยองกูได้ตื่นขึ้นมาและเขาก็ต้องประหลาดใจอีกครั้งเมื่อเห็นว่าบ้านหลังนี้กลับกลายเป็นสภาพปกติก่อนที่จะถูกไฟไหม้จากนั้นก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาหาเขาโดยก็เป็นสายจากผอ.โรงเรียนที่ซูช็อกสอนอยู่ผอ.นั้นได้โทรมาตามให้ซูช็อกได้รีบกลับไปสอนนักเรียนได้แล้วชองกูนั้นก็งงหนักกว่าเดิมโดยในตอนนี้เหมือนว่าเขาได้ตื่นขึ้นมาและก็ได้กลายเป็นชองกูซึ่งก็เป็นชองกูในฐานะที่เป็นครูสอนนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งไม่ใช่ผู้กองชองกูอีกต่อไปและเหตุการณ์ทุกอย่างก็ได้ย้อนกลับไปก่อนที่บ้านหลังนี้จะถูกไฟไหม้ชองกูนั้นประหลาดใจมากว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงจากนั้นแฮกยุนก็ได้มาไขกุญแจและแฮกยุนก็ยังเรียกยองกูอีกว่าคุณครูยองกูนั้นก็ยิ่งแปลกใจแต่เขาก็คิดว่าเขาคงจะเมามากและกำลังฝันไปอย่างแน่นอนเขาจึงรอให้เขานั้นตื่นขึ้นมาสู่ความจริงสักทีจากนั้นยองกูก็ได้กลับไปพักที่บ้านของเขาแต่เขากลับพบว่าห้องพักของเขานั้นเป็นห้องของคนอื่นแถมคนข้างห้องก็ยังบอกอีกด้วยว่าที่นี่ไม่มีตำรวจที่ชื่อว่ายองกูยองกูจึงรีบไปหาลูกของเขาที่โรงเรียนแต่ปรากฏว่าที่โรงเรียนนั้นไม่มีชื่อของลูกของเขาเช่นกันตอนนี้นั้นราวกับว่าตัวตนของยองกูที่เป็นตำรวจนั้นไม่เคยมีมาก่อนมีแต่ตัวเขาที่ตอนนี้เป็นครูจากนั้นยองกูจึงได้ไปที่โรงเรียนและต้องสอนนักเรียนตามหน้าที่แต่เขานั้นก็ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรเขาจึงให้เด็กๆนั้นออกไปวิ่งเล่นกันตามสบายส่วนตัวเขาก็นั่งงงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและกำลังคิดที่จะหาทางออกจากเรื่องราวที่แสนประหลาดนี้ชองกูจึงได้ถูกผอ.เรียกไปต่อว่าเพราะว่าเขานั้นไม่ยอมสอนนักเรียนแต่ชองกูก็ไม่ได้สนใจอะไรนักชองกูได้ออกไปตามหาซูฮยอกและอียองแต่ทุกคนก็บอกตรงกันว่าไม่เคยมีคนชื่อนี้มาที่นี่มาก่อนและหมู่บ้านนี้ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จนมีคนต้องตายมาก่อนชองกูยืนยันว่าเหตุการณ์ไฟไหม้นั้นมันเคยเกิดขึ้นจริงๆจนคนอื่นๆนั้นต้องคิดว่าเขานั้นบ้าชองกูคิดขึ้นมาได้แล้วว่าถ้าเขานั้นฝันอยู่เขานั้นต้องทำให้ตัวเองนั้นตกใจสุดๆจึงจะตื่นขึ้นมาได้และเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะแฮกยุนนั้นเป็นต้นเหตุชองกูจึงตรงไปหาแฮกยุนและราดน้ำมันพร้อมกับจุดไฟเผาแฮกยุนซะเพื่อหวังว่าตัวเขานั้นจะตกใจและก็ตื่นขึ้นมาแต่หลังจากที่เขาจุดไฟเผาแฮกยุนเขาก็พยายามจะวิ่งอย่างสุดชีวิตเพื่อให้ตัวเองนั้นตื่นจากความฝันแต่ทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาจึงได้กลับมาที่ที่เขาได้เผาแฮกยุนไปและก็ได้เห็นว่ามีคนมาหามศพแฮกยุนที่ถูกไฟไหม้เกรียมไปแล้วยองกูนั้นตกใจช็อกมากเพราะตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นแค่ความฝันและแฮกยุนนั้นจะไม่ตายแต่นี่กลับกลายเป็นเหมือนว่าทุกอย่างนั้นกลายเป็นเรื่องจริงและเขาได้ลงมือฆ่าคนโดยเจตนาไปแล้วแต่ทันใดนั้นจู่ๆแฮกยุนก็เดินมามุงดูเหตุการณ์เหมือนกันยองกูตกใจมากและรีบเข้าไปถามว่าทำไมแฮกยุนถึงยังไม่ตายแฮกยุนก็งงว่าทำไมเขานั้นต้องตายด้วยเขาเพิ่งจะเดินมาถึงที่นี่ยองกูยิ่งสับสนไปกันใหญ่ว่าอะไรคือเรื่องจริงหรือว่าอะไรคือความฝันและสรุปว่าเขานั้นตื่นหรือว่าฝันอยู่กันแน่แฮกยุนนั้นเห็นฮยองกูนั้นท่าทางไม่ค่อยจะดีจึงแนะนำให้ฮยองกูนั้นไปหาจิตแพทย์และแฮกยุนเองก็ยังได้ชวนฮยองกูไปทานอาหารกับเขาด้วยซึ่งแฮกยุนนั้นก็ได้นัดรวมเพื่อนๆของเขาเอาไว้โดยในกลุ่มเพื่อนที่เขาได้นัดก็ได้มีคายองเพื่อนเก่าที่แฮกยุนมีความสัมพันธ์ด้วยและเธอก็เป็นภรรยาของผู้บังคับบัญชาของฮยองกูฮยองกูจึงได้ทักทายเธอด้วยท่าทางเหมือนกับรู้จักกับเธอดีจากนั้นฮยองกูก็ได้บอกกับแฮกยุนว่าเขารู้เรื่องระหว่างแฮกยุนกับคายองแฮกยุนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากว่าเขานั้นรู้ทุกอย่างได้อย่างไรฮยองกูได้เตือนเขาว่า อย่าให้เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่2ก็แล้วกันหลังจากนั้นฮยองกูก็ได้บังเอิญเจอกับครูสอนถักไหมพรมซึ่งก็น่าแปลกใจมากที่ทั้งสองคนกลับพูดคุยกันถูกคอราวกับรู้จักกันมาก่อนที่น่าแปลกประหลาดกว่านั้นคือเบอร์โทรศัพท์ที่ฮยองกูได้จดไว้ในสมุดนั้นดันเป็นเบอร์เก่าของเธอฮยองกูจึงได้ถามกับเธอว่าเธอรู้จักกับอียองไหมแต่ครูสอนถักไหมพรมก็บอกว่าเธอนั้นไม่เคยรู้จักกับอียองมาก่อนหลังจากนั้นทั้งสองคนก็รู้สึกคุยกันถูกคอฮยองกูจึงชวนไปทานอาหารที่บ้านของเขาก็ได้ถามครูสอนถักไหมพรมออกมาว่าทำไมเธอถึงยังไม่มีแฟนครูสอนถักไหมพรมที่ได้ฟังแบบนั้นก็อึ้งไปสักพักและเธอก็ได้ร้องไห้ออกมาโดยเธอก็ได้ตอบว่าเพราะว่าเธอนั้นป่วยโดยตอนกลางคืนเธอจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเธอจึงกลัวที่ผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนของเธอนั้นรังเกียจทำให้เธอนั้นไม่มีแฟนมาจนถึงตอนนี้ฮยองกูที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้รู้สึกตกใจหรือว่าแปลกใจกับสิ่งที่เธอบอกพร้อมกับพูดออกมาว่าเธอนั้นไม่ใช่คนเดียวที่เป็นโรคนี้และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลงตรงนี้เรื่องราวของหนังในเรื่องนี้อาจจะเข้าใจยากและต้องการการตีความซึ่งในตอนจบตัวหนังก็ไม่ได้เฉลยว่าตกลงแล้วฮยองกูคือใครแล้วอะไรคือความจริงกันแน่เหมือนหนังกำลังจะบอกว่าในชีวิตของคนเรานั้นผู้คนมักจะนำเอาความจริงกับความฝันมาปนกันอยู่เสมออยู่ที่ว่าเราจะแยกแยะและยอมรับมันได้ในระดับไหนซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากในชีวิตจริงมีเรื่องให้ผิดหวังและท้อแท้ในโลกของจินตนาการหรือว่าความฝันเรามักจะสร้างอีกตัวตนหนึ่งที่อยากจะเป็นเสมอบางคนนั้นในโลกแห่งความฝันอาจจะยาวนานกว่าโลกแห่งความเป็นจริงและไม่สามารถเอาตัวเองออกมาจากความฝันที่นิรันดรได้และฮยองกูก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็เป็นได้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่ผมได้เพิ่งเล่าไปถ้าหากว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่องหรือว่ามีความผิดพลาดประการใดกระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ